ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ
ใช่แล้วว่าอย่าล็อกประตูนะวะ
มา กระดุดกระดุด มาเดินตามยายโน่ไป เดินโนโนไปไปไปเดินตรงไปเดินตามปาเวลไป มาเร็ว หมายถึงเนี่ยปาเวลทำเหรอเนี่ย ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่งปาเวลเออเทเทใส่เออ
เบาๆเบา
หมดยัง สาธุสาธุก่อน สาธุสาธุก่อน
สาธุ
ของเปา
สาธุ เอาเหลืออยู่ โอ้
เอาสาธุ
เอาหมดแล้ว
แหมไม่ต้องดูไม่เอาสาธุยังอ่ะลูกยังไม่ได้สาธุ ไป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 ได้แล้ว
รองเท้าก็ไม่ใส่มาเลยนะ
ใช้ไม่ทัน
ยายลืมชื่อละใบไม้ป่ะแล้ว
ใบ
ใช่เปล่า
ไดโนเสาร์อะไรนี่มันจะบอกใครว่ามันชื่อไดโนเสาร์มาเลยไปไปไปเร็วไปเดินตามปาแววกลับไป เออเออไดโนเสาร์นั่นแหละไปโน่ปาแววไปแล้วเดินตามปาแววไปเลย
นี่ชื่ออะไรบอกยายที่ชื่อใบไม้ปะใช่ปะ ยายลืมชื่อเลยไหม เดี๋ยวเอาอยาก กันหมด ยังทำงานดีมั้งอ่ะ
ยังทำถูกยังสาธุมังเลย
ยังไม่เข้าใจเอาสักทีละ ที่เราเจียมเหมือนแก้มวันนี้เราก็
ทำไมเนี่ย ทำไมเนี่ย หืม
ยิ้ม
หืม ยิ้มยังไงเราฮิปปากเหรอ
หมูแดงกิน
โอ้
กันนะ
หืม
ดูเลยเขา
ไม่ดู
ไม่ดูแต่เขา
ไม่ได้ค่ะ
ไว้กูได้ปะ
ไปไปไหมลูกไปไหม ไปมาไปกรุงเทพไหมลูก
ได้
ได้ฮะไปทำอะไรกรุงเทพอะ ไปทำอะไรกรุงเทพ กินท้องผักผุด น้องกินข้าวผักผุดแล้วลูก คนอื่นไม่กินเลยล่ะลูก
มาแล้วลูกมา มา
ไปแล้ว มันไปหมดเลยอ่ะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาหุเนยโยภักขิเนยโยอัญชลี
แม่ไปเล่นกับหมา
มากัดให้แหละไปเล่นกับม้า
แม่
ทำไม ใส่หมวกแล้วไม่ร้อนนะ
ฮะ
ปีคนเท่านี้นะโอ้โหโคตรดี ปีหน้าจัดงานที่วัดเลยเขาด่าที่วัดเลย จัดโต๊ะจีน ข้ามปี โอ้ปีที่ผ่านมานี่มันจะพูด ปีที่แล้วมี5 ปี ปีนี้
แม่ไม้กินนมเยอะ
เร็ว มา
จริงมีทั้งครอบครัวใหญ่จุดนะ
รวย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 
เอวังตวังวิจโยตมังลังเกติสังสุมังคลังสุป
เป็นไงลูก โดนไปเยอะแล้วนิ่งเลย สาธุที่ลูกสาธุ
เอากราบกราบกราบ
กราบ
โอ้โอ้โอ้
นี่ โอ้ยใบไม้ ใส่รองเท้าก่อน นี่อย่ามาเคาะหัวนะ มา จะให้อายไปไหนล่ะ อย่า นี่เสร็จสักที มา เร็วใส่รองเท้ากลับบ้านขวางโน้น ขางโน้น
พี่จะไปกินในคืน2 ทุ่มมา3 ทุ่มเลย เป็นเจ้าว่าที่นี่มา
มา
ตามนี้2 ทุ่ม คนนำคือนำเป็นก็แม่นำพวงไหม
นี่ตั้งใจก่อน
จ้าจ้า จ้า แก้มตุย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 
ดู ตัวอะไรนะ ได้ทำอีกด้วย ทำอีกด้วย